เอาละครับวันนี้ผมจะมาสอนการย้าย ข้อมูลจากแอปเป๋าตังเครื่องเก่านะครับ ไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องใหม่ของเรา อันนี้ให้ดูว่านี่คือแอปเป๋าตังเครื่องเก่าของผมนะครับ โทรศัพท์เครื่องเก่าผมก็เก่าแล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ใน G Wallet นะครับ ตังผมเหลือเท่านี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะย้ายกันยังไง นะ
อ่าตอนนี้ครับเราอยู่ที่เครื่องใหม่ของเราแล้วนะครับ อ่าอันดับแรกเราต้องมีแอปที่ชื่อว่าแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็เข้าไป จากนั้นรอสักแป๊บนึงนะครับ แอปก็กำลังรันครับ จากนั้นก็กด ถัดไปครับ อันดับแรกต้องเปิดอินเทอร์เน็ตมือถือเราด้วยนะครับ ต้องใส่ซิมเราด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์มือถือที่เราเคยลงทะเบียนลงเคยลงทะเบียนไว้นะครับ ผมอันดับแรกผมขอเซ็นเซอร์ หรือปิดเบอร์ผมก่อนนะครับ อ่าแล้วก็จะได้รหัส โอ ที พี มา ครับ ให้เรากรอกรหัสเลข ตามที่ข้อความส่งมาได้เลยครับ กรอกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็กดยอมรับนะครับ กดตกลง จากนั้นให้เราป้อนรหัสพินของเรา หกหลักครับ อีกครั้งครับ ครับผม จากนั้นเราก็เข้าไปที่ G Wallet นะครับ เข้าใช้งานนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรายืนยันตัวตนในการใช้ บัตรประชาชนของเรานะครับ หรือจะใช้ สมุดบัญชีเงินฝากของกรุงไทยนะครับ หรือแอปธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ แต่ทางนี้เราจะใช้ บัตรประชาชนประจำตัวของเราเองนะครับ อพอเราได้บัตรแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ ถ้าขึ้นฐานนี้ให้กดอนุญาตนะครับ อันดับแรกผมขอเซ็นเซอร์ <laughs> บัตรประชาชนผมของผมก่อนนะครับ ถ่ายบัตรตามรูปเข้าไปเลย จากนั้นเลขบัตรก็ขึ้นมาแล้วก็กรอกชื่อครับ แล้วก็นามสกุลของเราลงไป กดยืนยันครับ ยืนยันครับ ระบบจะส่งเลข โอ ที พี มาในเบอร์มือถือเรา แล้วก็กรอกเข้าไปเลยครับ จากนั้นสแกนใบหน้านะครับ พยายามเตรียมใบหน้าให้เราให้พร้อมนะครับ ในทีนี้ที่ผมที่เห็นที่เห็นผมอยู่นี้ อ่าผมใส่แว่นตาใช่ไหมครับ แต่ บัตรประชาชนของผมไม่ได้ใส่แว่นตานะครับ เพราะฉะนั้น อ่าเราต้องทำให้เหมือนบัตรประชาชนของเรานะครับ ผมขอถอดแว่นนะครับ ทำตามตัวหนังสือสีแดงที่มันโชว์ขึ้นมาเลย อย่างนี้ก็ได้แล้วครับ เรียบร้อย ระบบเราดำเนินการได้อยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ลองเข้าใช้ดูครับ เมื่อกี้ล่าสุดจำนวนเงินของเรามีอยู่สิบบาทใช่ไหมครับ รอดูนะครับ จิวเวลของผมจะสิบบาทเหมือนเดิมไหม สิบบาทเหมือนเดิมครับ ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนของเราเนี่ยครับ เราก็ยังมีคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นให้เราเอ่อมีคลิปใหม่ๆให้ ติดตามอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ขอบคุณครับ